สวัสดีครับวันนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับ รีวิวรหัสกันอีกรอบนึงใน EP ที่ 3 นะครับ ดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม มาอีกไหม นะครับไปดูกันเลย เลเวลผมนี่เกือบจะ58แล้วนะครับ แรงแดงอยู่ที่ แต้ม 3,300 นะเพราะผมขึ้นไปตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม นะครับ อาวุธที่ผมติดอันดับอยู่ในความชำนาญ ก็คือซองยาวนะครับที่ผมเห็นนะเลยนะครับผม เราจะมาแล้วก็ แม็ก7นะครับ 99% เองนะครับอีก 1% ก็จะผ่านการฝึกไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับแม็ก7เรามารีวิว ชุดผู้ชายกันอีกกันก่อน ชุดที่เพิ่งได้มาเมื่อคืน เป็นยังไงบ้างนะครับ รู้สึกว่าจะกระตุกนะครับ นี่ชุดนี้ครับได้มาเมื่อคืนนะครับ นี่ขึ้นแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปมาดูที่ ชุดกันนะครับ เดี๋ยวนี้ชุดผู้ชายนี่เริ่มเพียบแล้ว60กว่าชุด ผมจะใจเย็นนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันกระตุกนะครับนี่ ชุดที่ผมชอบใส่นี่ตามประดับดาวไว้นะครับ ตามประดับดาวไว้เลยท่าทาง อันนี้ได้มาชั่วคราวนะครับ ท่าทางก็เหมือนเดิมอันนี้กระเป๋า กับกล่องศพก็เหมือนเดิม แอร์บอร์ดก็เหมือนเดิม รถก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน โปรไฟล์ ก็ตามรูปพวกนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เพลงก็เยอะอยู่นะ10โอ้เยอะ นี่ ของก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย เยอะอยู่นะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันที่ชุดผู้หญิงกัน ชุดผู้หญิงก็ผมชอบประมาณนี้นะ แล้วก็เรามาดูกันที่ ชุด ที่ผมชอบนี่ก็มีตามดาวประดับนี้นะครับชุดผู้หญิง ชุดที่ผมชอบใส่เป็นอันดับหนึ่งอ่ะก็เป็นอันนี้เลย มีสองชุดชุดที่ผมชอบก็คือชุดนี้ ชุดนี้กับ ชุดนี้นะครับ แล้วอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับที่ผมชอบ แว่นที่ผมชอบใช่ไหมของผู้หญิง ผมชอบอันแบบนี้นะของผู้ชาย ก็อีกแบบหนึ่ง ต่อไปมาดูที่ สัตว์เลี้ยงกัน ตัว นะครับ ได้สัตว์เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงอยู่5ตัว ตัวละครที่มีนี่ รอบนี้ขาดอยู่
Adapting to change is the nature of evolution. I stand up to the bullies.
Get your body moving.
3 ตัวไอ้ขาดอยู่4
Once I start,
ตัว
you can. I will take over Horizon.
นะครับ
It's my destiny.
ต่อไปมาดูที่ skin ปืนกันเลย มีอะไรบ้าง นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ M4 AK นี่ไอ้นี้ไม่ค่อยชอบเลยมันยิงใครไม่มันยิงโคตรเบา นะครับ AK ตัวนี้ ดังนั้นนี่ผมใช้อันนี้ดีกว่านะครับ อันลั่นหนึ่งนะ มีอยู่2ตัวตัวนี้กับตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ประจำนี่ก็อยู่มีตัวเดียว อันนี้สุ่มมาได้ชั่วคราวนะครับ ไม่ถาวร อัตรายิง1นะครับ อันนี้ damage นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรกอซ่า อันนี้แม่นยำ กับเจาะเกราะนะครับ ไม่ถาวรอันนี้แหละอันเนี้ย skin แรกใน Free Fire เลยก็ว่าได้นะกอซ่า skin นี้ใครมีคือตำนานนะ ฟาร์มาร์มีอยู่5ตัว ไอ้นี้มีอยู่2ตัวนะระยะ2เหมือนกันไอ้นี่มันบวกเคลื่อนที่ damage กับเคลื่อนที่ผมว่า อันนี้ยังดีกว่านะเพราะว่า อันนี้ไม่ผ่านนะครับมันบวกเคลื่อนที่ วิ่งเร็วก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับอันนี้ขอบอกเลย ไม่ผ่านนะครับ skin นี้ skin ฟาร์มาร์ไฟยังดีกว่าอันนี้อีกนะ XM8 นะครับ XM8 damage 2ระยะ1เท่ากัน อันนี้ลบ magazine นะครับอันนี้ลบ reload มันก็ เหมือนกัน stat เหมือนกันแต่มันต่างกันที่ลายเท่านั้นเองนะ อันนี้ไม่ถาวรนะ N94 อันนี้ไม่มีอะไรพัดมาไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับ AUG ก็มีตามนี้ มีอยู่2ตัวตัวนี้กับตัวนี้นะ พาราฟอลนะครับ สายฟรีใครที่ทัน Booyah Pass season ที่แล้วน่ะ ใครที่เลเวล91ไปถือว่าโชคดีนะสายฟรีควรมีติดมือติดไม้ไว้บ้างนะพาราฟอล skin นี้ อันที่ผมใช้อยู่ประจำ อันนี้นะครับลั่นหนึ่งเหมือนกันอันนี้มันบวกแม่นยำ2นะครับ SK ก็เหมือนเดิม SVD อันนี้ไม่ถาวรนะ รีวิวรหัสอยู่ครับข้าวฟ่างใจเย็น นะครับ SVD นะครับ อันนี้ถาวร2ตัวนี้นะครับ Woodpecker reload 1กับเคลื่อนที่ reload 1กับลั่นอันนี้ดีกว่านะครับ AC80 มีอยู่ skin เดียวเท่านั้นเอง นะครับ ร้อยนัดไม่มีอะไรครับ M60 3ตัวนี้ใช่ไหมไอเนี้ยอันนี้ขอบอกเลยมันไม่ผ่านนะมันลบลั่นนะครับ อันที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยคือตัวนี้นะครับ M60 สีทองบวกระยะ2นะครับ มันทำให้ยิงไกลขึ้นถ้าเราอัพชิป แล้วก็นั่งยองยิงมันจะยิงแรงขึ้นนะ เป็นปืนที่ว่าเป็นคนที่เล่นในแรงใหญ่สุดในอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับปืน M60 นะครับ หอดไม่มีอะไรเลย UMP นี้เวล4แล้วนะครับใช้อันนี้นะฮะอันอัตรายิงนะครับ MP5 มี2ตัวตัวที่คิดว่าไม่ชอบอะก็คือตัวนี้นะครับ Galaxy Fire ขอบอกเลยว่า ไม่ผ่านนะครับมันลบอัตรายิงนะครับ เอามาให้เพื่ออะไรครับ GM ยังใช้ตัวนี้อยู่เหมือนเดิม S V S กับ MP40 ก็เหมือนเดิม P90 ก็เหมือนเดิม ทอมสันอันนี้อัตราลั่นนะครับ อันนี้ระยะผมใช้อันนี้อยู่ใช้อันนี้ดีกว่านะ คลิกคู่ ผมชอบตัวนี้นะเพราะว่ากระสุนมันเยอะนะครับมันบวก magazine นะครับ แม็ก10สีทองก็ไม่นี่ลูกซองก้าวไกลหรือลูกซองกระโหลกส้มแหละ ใช้ตัวนี้มาตลอดเลยครับไม่เคยมีปัญหานะครับ เหมือนที่พี่เปรมว่านะครับลูกซองเนี่ยยังดีกว่าลูกซองกระโหลกสายฟ้าลูกซองกระโหลกสายฟ้าตอนที่พี่เปรมใช้ทีนี่ ยิงโคตรเบาเลยนะครับ ตัวนี้พี่เปรมคิดว่ายังดีกว่านะ ใช้ตัวนี้มาตลอดเลยไม่มีเปลี่ยนนะครับสเปรส ปืนนี้แหละเพราะว่าสเปรสไม่ค่อยได้จับบ่อยจับใน 4v4 แหละนะครับ ซองโคงหิมะ หรือบางคนที่กันว่า ซองโคงหิมะน่ะบางคนว่า ใช้ตัวนี้นะบางคนที่ว่ายิงใครไม่ค่อยตายถ้ายิงใครไม่ค่อยตายอ่ะ มีอยู่2 skin ดีแท็กกับหิมะใครที่คิดว่ายิงคนไม่ค่อยตายอ่ะ กลับไปใช้ สามารถใช้ซองโคงดีแท็กได้นะใครที่คิดว่าซองโคงหิมะยิงใครไม่ค่อยตายอ่ะ ใจผมคิดว่าอยากจะกลับไปใช้ซองควงดีแท็กนะเพราะว่ามันยิงคนได้ตายง่ายกว่านะ แม็ก7เหมือนเดิม AW ก็เหมือนเดิม Barrett ก็ไม่ถาวร USP ก็ไม่ถาวร Eagle ก๊อก18เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ กระทะไม่มีเปลี่ยนนะครับทุกอย่าง ไม่มีเปลี่ยน ไม้เบสบอลก็ไม่มีเปลี่ยนคาตานะ รอบเนี้ย GM ไม่น่าจะแจกแล้วนะแจกแค่2คาตานะนี้นะ ไม่บ่อยครั้งนะใครมีคาตานะ2 skin บอกเลยมันไม่บ่อยครั้งนะที่จะแจกคาตานะให้นะ นี่ก็ skin เดียวนะมีดบินก็เช่นเดียวกันก็ไม่บ่อยครั้งเลยนะครับ หมัดไม่มีไม่เคยแจกให้สักที ระเบิด skin ระเบิด เยอะจัดๆครับ9 skin ice wall ก็มีอยู่6ลูก M79 ก็มีอยู่แค่ skin เดียวนะ ดูในประวัติปืนที่เคยได้แล้วไม่ถาวรนะ มีอยู่ในนี้ พวกนี้คือจำกัดเวลานะ อันเนี้ยไอ้ที่พวกเนี้ยหมดอายุแล้วอ่ะเคยได้ไม่ถาวรนะ พวกนี้ ประมาณนี้นะครับ ปืนระดับสีทองนะหรือระดับ epic ทั้งหมด11 skin ระดับ สีม่วงอยู่ 23% ระดับสีฟ้าอยู่ที่ 53 ระดับนี้ก็อยู่ที่ สีเขียวก็อยู่ที่ 3% นะ ก็ คงจะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ นะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวรหัส Free Fire ของผมใน EP นี้ ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนละ1ไลค์วันนี้ขอขอบคุณด้วยสวัสดีครับ